อ่อยอ่อย มันบินไปเกาะ ต้นอ้อยเขาเรียกกันว่า นกเอียง ไอ้ที่มันร้องอ่อยอ่อยก็เพราะมันตกต้นอ้อยคอเอียง
ตายแล้วกู ยาวตลกได้ขนาดนี้
กูตกเตียงทีเดียวได้เยอะขนาดนี้
ประทานโทษเถอะครับ อันนี้พี่มาติดรางวัลหรือว่าติดพระป่าลอยฟ้าที่วัดใหญ่โพ
ขอบคุณคุณแม่ขวัญด้วยนะครับ
ว่านกอะไร มันร้องเงียวเงียว
เดี๋ยว นกบ้านพ่อของร้องหิวหิว
ที่นกบ้านแม่มึงยังร้องอ่อยๆได้เลย
ขอบคุณคณะเจ้าภาพนะครับขอบคุณสูงคุณแม่นะครับขอบคุณครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
นึกว่าจะไม่เรียกจ้ะแม่
ครับผม
รับรางวัลก็
ออกไปแล้วจ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณแก่จากสื่อสาคร
อ่ะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งลิเกครึ่งหนึ่งปีพาดครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเจ๊จ่าเพิ่งไปจ้ะ
แล้ว
หยุดเลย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 แฟนคลับมาแล้วแฟนคลับมาแล้ว ไหนได้แค่ไหน
นี่กูเป็นโจ๊กกูยังได้เท่านี้
เดี๋ยวก่อน
กูหลายแบงก์กว่าพระเอกอีก
อันนี้ครบงานทำบุญอัฐิหรือพระป่าวัดใหญ่โพหักนะ แฟนคลับกูมาแล้วแฟนคลับกูมาแล้ว อะไรนะ หลับตาก่อน ให้หลับตาด้วย แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
มีให้หลับตาด้วย
เฮ้ยเอ้ยจวดจวดจวดฟังเรื่องอะไรวะ
สงสัยจะเยอะ
เยอะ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 กว่าฉันอีกเอกชัย
แหม่ ผัวเมียเขาเล่นกันเข้าน่าดูเลย
ไปอยู่นู่นก่อนมิ้น ไปอยู่นู่น
เวลามาไกล
มิ้นไปอยู่นู่นก่อน
จวด มึงอย่าเพิ่งเดินหนีกู มึงได้อะไรอ่ะ
เอ้านี่ไงนี่ไงเมียกูมาเซอร์ไพรส์
นี่เมียมึงอ่ะเนี่ย
เมียกูมาเซอร์ไพรส์ไม่มีการให้หลับตาเซอร์ไพรส์ด้วย
เซอร์ไพรส์แบบนี้เซอร์ไพรส์พ่อมึงเถอะ
ทำไม
ดูมึงได้แบงค์อะไรเนี่ย มีแต่แบงค์กองเต้
โอ้โหอีงามไส้ ไอ้แบงค์กงเต็กก็ไม่ว่านะ
ทำไม
อีอ้วน อีห่านี่มาลอตเตอรี่วันที่1 เมษายนแล้วกูจะไปขึ้นเงินกับใครอ่ะ
นี่แฟนคลับมึงใช่ไหม
อันนี้แฟนเก่า
แฟนเก่าไหนแฟนใหม่
นี่แฟนเก่า
เออ
ตอนหน้าหนาวอ่ะคบกัน
เออ
กอดกันอุ่นแต่ตอนนี้ต้องรีบเลิกกับมัน
ทำไมอ่ะ
หน้าร้อนนอนบังพัดลมกูดิ
โอ้ย บ้านไม่ติดแอร์นี่แฟนคลับมึงใช่ไหม
แฟนคลับกู
แฟนคลับมึง
เออ
กูมีเรื่องอะไรจะฟ้อง
ฟ้องอะไร
อยากพูดกับมึงสักหน่อยมาตรงกลางกับกูนี่
พูดอะไร
หัวหน้าครับ
ครับผม
ขอเวลาแป๊บนึงนะ
แฟนคลับไอ้จวนนี่คราวหลังอย่าให้มานะหัวหน้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ตอนมาถึงงาน เจอเจ้าภาพไง
แม่ขวัญ
เจอแม่ขวัญญาติแม่ขวัญ
คนเมื่อสักครู่ ครับ
มาบอกแม่นางเอกลิเกคณะเอกชัยมีแต่อ้วนๆทั้งนั้นเลย
ทีหลังรู้ว่าหิวข้าวเนี่ยไปแดกร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย หายไปเดินกินใกล้จะพาเขานึกว่านั้น
แล้วแฟนคลับมึงมาถึงแต่วันเดินกันให้ง่วนกูนึกว่างานช้างสุรินทร์
ยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่เมื่อเย็นเนี้ย
ไม่ร้องแล้ว
เมื่อเย็นอารมณ์ไม่ดีแล้วมาทำให้อารมณ์เสีย
ครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบคุณนะครับ